โอ้หิวข้าวอ่ะ เดี๋ยวลองดูร้านนี้ก่อน เฮ้ย อ๋อ เหมือนจะมีเนื้อขายครับแม่ค้าแม่ค้าอยู่ไหนแม่ค้า
อยู่นี่ค่ะ
อ่ะ นี่ขายอะไรกันครับ
ไข่เนื้อจ้า
ขายเนื้อ มีเนื้ออะไรบ้างอะครับ มีส่วนไหนบ้าง
มีทุกอย่างเลยจ้า
มีทุกอย่างเลยจ้า ดูแม่ค้าคนสวยของเราฮะ โอ้โห สวยที่สุดในแถวนี้แล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ย
มีเสือร้องไห้
อ่า มีเสือร้องไห้ครับ
มีเครื่องใน
อืม
มีเนื้อดี
มีเนื้อดีครับ เสือร้องไห้มีเครื่องใน แล้วทีนี้ โอ้โห เราหิวข้าวด้วยสิ ที่นี่ทำให้กินได้ไหม
ได้จ้า
ที่นี่ทำให้กินได้นะเฮ้ยจริงเหรอ
จ้า ค่ะ
งั้นเอางี้ดีกว่า พี่อยากจะกินอะไรสักอย่างหนึ่งที่คนลานกระบือเนี่ย คนที่เนี่ยเขากินกันน่ะ
อือฮึ
ทำให้พี่กินสักหนึ่งเมนูได้ไหม
จ้า
โอเคฮะเดี๋ยว
หนูมีเมนูแนะนำพี่หนึ่งเมนู
อ่า อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ค้าเนี่ยพูดเก่งจังเลยแม่ค้าชื่ออะไรครับ
เจเล่ค่ะ
เจเล่
ค่ะ
เฮ้ยเป็นวุ้นเป็นวุ้นเลยนะ โอ้โห
เจเล่ก็กึมกึมๆแล้วค่ะ
อ่าอ๋อ นี่กำลังดื่มมันอยู่เหรอครับ นี่ทำอะไรกันอยู่เนี่ย
ซอยจุค่ะ ซอยจุค่ะ
อันนี้มี โอ้
มีซอยจุจ้า
มีซอยจุ
ค่ะ
มีกับแกล้มเพียบเลยฮะ
ค่ะ
ไส้กรอกอีสาน
นี่นี่นี่
อืม นี่
สักคำไหมคะ
ดูฮะ เดี๋ยวเดี๋ยววันนี้ต้องกินแล้วแหละ ต้องลอง ต้องลองฝีมือ
ได้
สาวลานกระบือแล้วแหละครับ อ่ะ
พี่ทานซอยซอยจูได้ไหมคะ
ได้อ่ะอ่ะลองดู อ่ะลองจัดให้ผมสักหนึ่งเมนูมา จัดมาครับ
ได้ค่ะ จัดไป
อ่ะแม่สาวๆนี่เหรอ โอ้
ใช่
สาวๆก็ทำเสร็จแล้วครับ โอ้โห ซอยจุลานกระบือ แต่ไม่เป็นไรฮะ เรากินร่วมกันได้ครับ นี่ใจดีมากเลย อันนี้ชื่ออะไรครับ
ดำดำค่ะ
ดำดำ
ค่ะ
ดำดำ
ค่ะ
และนี่ก็แม่ค้าเนื้อเรานะฮะ
เซเล่ค่ะ
แม่ค้าเจเล่นะครับ เอาไอตัวตุ่นอยู่นี่ไปไหนเมื่อกี้อ้วนๆอ่ะ ไอตัวนี้ไปไหนไอตัวนี้อ๋อหายไปครับ คนนี้หายครับ อ๋อ แล้วปกตินี่นั่งทานกันอย่างนี้ประจำเลยป่ะครับ
ประจำค่ะ
อ๋อ ก็ร้านก็ขายเนื้อ
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นร้านเป็นร้านขายเนื้อสดนะครับ
ใช่ค่ะ
อืมร้าน อันนี้เขาเรียกว่าหมู่บ้านอะไร ตั้งอยู่ที่ไหน
หนองตาสั่งค่ะ
หมู่บ้านหนองตาสัง
ค่ะ
อยู่ที่อำเภอ
ร้าน อำเภอลานกระบือค่ะ
อำเภอลานกระบือ อ๋อ นี่นี่นี่จุดสังเกตง่าย ๆ ครับ
ร้านจะอยู่หน้าวัดหนองตาสั่งเลยจ้ะ
ร้านอยู่ตรงข้ามวัดหนองตาสังเลยครับ
ใช่
ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนนะ อยากจะมาสั่งเนื้อสั่งอะไรอย่างนี้ได้นะครับ แต่เนื้อที่นี่มันอยู่ใกล้ถนนฮะแล้วมันมีรถแบบพลุกพล่านมากเลยครับ น้องเขาก็เลยต้องเอาถุงห่อไว้แบบนี้
เนื้อใช่ไหมคะ ค่ะ ใช่ค่ะ
น่ามีลูกค้ามาแล้วครับอ่าให้น้องขายของก่อนนะครับ นี่ครับ แล้วก็ดูแต่เดี๋ยววันนี้เราจะอาศัยน้องเจเล่นะฮะ เราจะอาศัยน้องเจเล่รับประทานอาหารร่วม
ได้ค่ะเดี๋ยวคืนนี้จะพาไปแกงไก่อะคืนเนี้ย
อ่า เฮ้ย จริงเหรอ
จริง
เฮ้ย น้องเขาบอกว่าจะพาไปแกงไก่ แกงไก่ในในแบบฉบับของลานกระบือเลยใช่ไหมครับ
แกงไก่นอกหม้อ
แกงไก่นอกหม้อมันเป็นยังไงวะ
เดี๋ยวคอยดู
อ่า เดี๋ยวคอยดูฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้และอันนี้ใครครับเนี่ย
เครื่องในมันขายยังไงคะ
อ้าวเขินนะมีเขินมีเขินกล้องไปแล้วครับ มีเขินกล้อง อืมน่ากินจริง ๆ ครับ เฮ้ยอ่าลองดูก่อนลองดูก่อนให้เจ้าบ้านนะ เจ้าบ้านเจ้าบ้านจะชิมให้เราดูนะครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
ว่าเขากินกันอย่างนี้
โอ้ยนะ
เอาเลย
แซ่บยี่หรือ
อ่า ดูดูฮะ อือหือ
ลองมือจับ
น้ำลายไหลเลยครับ อือหือ
ไม่ผ่านไม่ผ่านต้องอย่างนี้
อันนี้ดูนี่ดูนี่ ดูนี่ดูแม่ค้าเราแม่ค้าเรากินให้ดูฮะ
ต้องพัน
ยังไงเขาจะอ่ะเขามีวิธีกินยังไงที่มีแบบมีความพิเศษไหมสำหรับแถวนี้แบบเขาเขากินกันยังไง
นี่จ้า
ทันเหรอ
ผ้าขี้ริ้วห่อตับอ่าฮะ
ไม่ใช่ผ้าคีริ้วห่อทองนะห่อตับ
เออไม่ใช่ผ้าขี้ริ้วห่อทองนะอันนี้
ขอโทษนะคะ
อ่า ดูดูครับ ดูดูครับ อือหือ
เอาเลยนะแถมเอาเลย
เห็นแล้วน้ำลายไหลเลยครับ เอ้าเราอะครับเราไม่กินเหรออ่ะเดี๋ยวแนะนำตัวกันเดี๋ยวแนะนำตัวกันอีกทีหนึ่งนะ
ไม่เอาไม่เอา ไม่กิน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 
อันนี้ ชื่ออะไรนะครับ เอาใหม่ที่พี่ลืมแล้วเมื่อกี้
ดำค่ะ ดำด
ดำเจ๊ดำเจ๊ดำฮะ อันนี้เจ๊ดำครับเจ๊ดำอ่า แล้วก็น้องเจเล่นะครับ น้องเจเล่จำได้ เนี่ยครับ เราชื่ออะไรครับ
ชื่อลุงค่ะ ชื่อลุง
น้องลุง อันนี้น้องลุงนะครับ โอเคครับ น้องลุงทานเนื้อไหมครับ
ไม่พี่
ไม่ทานเนื้อ แล้วมึงมานั่งทำไมครับ มาอยู่ทำเพื่อ
มาขายมาขายค่ะ
อ๋อ มาขายเนื้อ นี่คือขายเนื้อแบบ ทีเดียวพร้อมกันสามคนอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่
โอ้โห แล้วจะมีคนกล้าซื้อมึงปะเนี่ยอะอะแล้วเจครับ เจปกติก็ทานเนื้อใช่ไหมครับ
คะ ทานทุกอย่างค่ะ
อืม แบบซดเลือดอย่างเงี้ยได้ไหมซดเลือดได้ไหม ได้ด้วย โอ้โห น่ารักที่สุดนี่คือสิ่งที่ผมตามหาเลยนะ ที่มันหายไปในช่วงเวลาหนึ่งของชีวิตเลยนะครับ เราจะมาเจอเพื่อนใหม่แบบนี้ โอ้โห เราตามหาสิ่งที่หายไปในชีวิตแบบเนี้ยมานานมากเวลาแบบเนี้ย คือผมตามหามาเยอะแล้วนะ แล้วเจ๊ดำอะครับอามาหาเจ๊ดำดีกว่า เจ๊ดำขายเนื้อทุกวันเนี่ย
ำค่ะ
เบื่อไหม
ไม่ค่ะ
ไม่เบื่อ แล้วกินทุกวันไหม กินทุกวันด้วย
กินกินเหล้า
กินเนื้อ
กินเนื้อค่ะซอยจุ
อ่ากินเนื้อนะไม่ใช่กินเหล้า โอ้โห
บางทีก็กิน
มีคน
อ้า
คน
เอ้ย
ย
กิน มีกินคนด้วยครับ กินหรือดูดพูดดีๆเราอ่ะอ่า
เออ
หยอกหยอกนะครับหยอกน้องเล่นๆอะเดี๋ยวผมจะลองชิมดู ลองดูเนื้อ
พี่ต้องชิมนี้ซอยจุลันบืมอร่อยไหม
นี่อะต้องลองต้องลองฮะนี่นะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะเนี่ยกินคำนี้เลย ลองดูเต็มๆแบบน้ำจิ้ม ในแบบฉบับของลานกระบือเลย อืมอืม
Very good
เป็นไงพี่
เขากินน้ำจิ้มขมด้วยนะ ปกติคนลานกระบือเนี่ย พูดภาษาอีสาน หรือว่าพูดภาษากลาง
จากกลาง
กลางค่ะ
อ๋อพูดภาษากลาง แล้วทำไมเขากินวัฒนธรรมการกินไม่เหมือนคนอีสานเลยนะ
ใช่
อืม เนี่ย ผมประทับใจมากครับ ผมจะให้ดูว่าความประทับใจของผมนี่มันดีขนาดไหนวันนี้ คือผมได้เจอเพื่อนใหม่ ผมมีมิตรภาพที่ดีมากกับการเดินทางของผมครั้งนี้ ผมชอบมากเลยน้องๆ แบบไม่ถือตัวสักคนเลย เนี่ย น้องกุ้งอ๋อน้องลุงน้องลุงน้องลุงน้องเจ แล้วก็เจ๊ดำฮะเขาเป็นแม่ค้าที่ขายเนื้ออยู่ที่ลานกระบือ ว่างๆเขาก็จะมานั่งสังสรรค์กันดื่มน้ำชาที่หน้าวัดแห่งนี้ที่ร้านแห่งนี้นะครับ อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆคนไหนที่ผ่านมาแถวนี้หรือ อยากจะทานเนื้อ เนื้อสดๆนะ สั่งเจ๊ดำได้นะครับ เจ๊ดำเบอร์โทรเบอร์อะไรครับ
ศูนย์เก้าสี่ค่ะ เก้าห้าสองแปดแปดสองแปดค่ะ
สั่งได้ครับ 0949528828 ครับ โทรมาสั่งเจ๊ดำได้ มีบริการส่งฟรี ร้านใกล้เคียง พื้นที่ใกล้เคียงแถวนี้ครับ สามารถโทรมาสั่งได้เลย มีเนื้อให้ทุกแบบใช่ไหมครับ มีเนื้อให้ทุกแบบ แต่ถ้าอยากได้อะไรเป็นพิเศษต้องแบบ pre-order ล่วงหน้านิดนึงนะครับ อือหืองั้นก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรแหละ ขออนุญาตกินกับน้องๆก่อนนะครับ แล้วไว้ ดูสิเย็นนี้เราจะมี EP ต่อไหม มีเจเล่บอกว่าจะพาไปกินซุปไก่
แกงไก่นอกหม้อค่ะ
อืม อ่าแกงไก่นอกหม้อฮะ สูตรลานกระเบอร์
สุดละกันบือ
ลองดูลองดูครับ
เชือดกับมือเองเลย
นี่อะเชือดกับมือเองด้วยครับ
เชือดกับมือเอง
อ่าพี่จะรอกินคืนนี้ถ้าเป็นไปได้พี่จะรอกินเลย
ได้
โอเคครับ บรรยากาศมันโคตรได้เลยอะ
ฟินไหมคะ
เออ
ฟินเวอร์
ฟินเวอร์อะ
เดี๋ยวจะมีฟินยิ่งกว่านี้นะ คืนเนี้ย
อื
ฟินฟิน
มอะคืนนี้จะพาพี่ไปทำอะไรอะเอาจริง ๆอะ
พี่อยากทานอะไรคะ
เมื่อกี้น้องบอกว่าไก่ไงพี่
ใช่
อยากกินไก่เลยอะเอาแบบ แต่ไม่ลากลงไปกินในน้ำนะ
อะฮะ เดี๋ยวเชือดให้ดูเลย
เฮ้ย
เชือดไก่ให้ลิงดูอะ
จริงเหรอ
เชือดไก่ให้ลิงดู
แล้วนี่เราแบบทำเองเลยปะจับมาจากเล้าแล้วก็
ได้
เชือดเอง
ใช่
โอ้ อยากเห็นน่ะ พี่อยากกินเลยอ่ะ
เหรอแกงไก่น้องงอแล้วกันนะคืนเนี้ย
อืม อืม
อ่ะชนแก้วกันดีกว่าเราอ่ะ
นะครับ
อร่อยไหมซอยจุ๊อ่ะ
อืม เนื้อดีมากครับ เนื้อสดมากเลยนะ เนื้อแบบ หวานหวานๆน่ะ
เดี๋ยวลูกค้ามา
เนื้อดีเนื้อดี
ขายก็
อืม ขายดีครับ ร้านเนื้อร้านนี้ ลูกค้ามาไม่หยุดเลย แล้วน้องเจ อย่างนี้นะปกติอยู่บ้านน่ะฤดูแบบ
ค่ะ
ล่าสัตว์หรืออะไรอย่างเงี้ย เราแบบเป็นคนไปทำมาหากินไหม
หนูอะเหรอเป็นบางครั้ง
เป็นบางครั้ง
ใช่บางทีแล้วก็หน้าน้ำหนูก็จะไปหาปลากลางคืนนะนะไปแทงกบอะไรประมาณเนี้ยพี่
พูดเป็นเล่น
อ่ะจริงดิแต่ว่าตอนเนี้ยมันหมดหน้าไปแล้วไง
อ๋อ ตอนนี้ก็ไม่ได้นะ ตอนนี้ไม่มีน้ำเราหากินแบบนั้นไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ช่วงนี้ต้องหาหนูแล้วแหละช่วงหน้าหนาวอะ
หนูหนูนา
Yes sir อ่า
อ่าหนูนา ถ้าแถวบ้านพี่ก็ไปดักหนูนาเหมือนกันช่วงนี้
ใช่
อืมอยากเห็นว่ะ ถ้ามีโอกาสนะ น้องเจพาพี่ไป
ได้
แบบอย่างนี้ได้ไหมทำแบบให้เจพาพี่ไปหาของกินแบบนี้ได้ไหม
ได้เดี๋ยวหนูพาพี่ไปนอนกลางเต็นท์แล้วก็ไปไต่หนูแล้วก็ไปดักปลาไปปักเบ็ดอะไรเงี้ยพี่
เฮ้ย
เออ
น่าสนใจ
พี่ไหวไหมนะเฮ้ยถ้าเกิดพี่ไปอ่ะ
ไปได้ไปได้พี่ลุยอยู่แล้ว
เออไปนอนกลางนานะ
อ่า
อืม
ได้หมดได้หมดพี่ได้หมดเลย เฮ้ย ผมเจอสิ่งที่น่าสนใจอีกหนึ่งที่แล้วครับ
Amazing ลานกระบือ
อ่า ดีดีดีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวคอยดู พี่จะคอยดูว่าเราอ่ะ จะจริงเหมือนที่พูดหรือเปล่านะ
ใช่แต่หนูหวันแห่ไม่เป็นนะแต่ดักดักปลาเป็น
ดักปลาแล้วใช้อะไรดักอ่ะ
ก็ปักเบ็ดค่ะ
อ๋อปักเบ็ดนะ
ค่ะ
ปักเบ็ดไอ้ที่ อ๋อรู้
เบ็ดนี้นะ
รู้จักรู้จัก อ่า มีเบ็ดด้วย นี่เจ๊ดำเขาบอก แล้วปกติใครเป็นคนปักเบ็ด เจหรือว่าเจ๊ดำไปด้วยกันใช่ไหม
ไปด้วยกันค่ะ
ใช่อันเนี้ยไปดูอย่างเดียวอันเนี้ย
อ๋อไปด้วยกัน อ้าว นี่ขยัน
หนูอะส่วนมากหนูทำตลอด
อืม
ไปคุกเครียดค่ะคุกเครียดก่อนค่ะ
ไอเราก็คิดว่าขยัน จริงๆแล้วไม่ใช่ฮะก็ไปเป็นเพื่อนว่างั้นเถอะ
อืม
อืม
โอ้นี่คือนางเอก
ใช่เห็นออนแอร์เงี้ยทำเป็นทุกอย่าง
เจ๊ โอ้โห มันต้องแบบนี้ เออว่ะดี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 
ไม่เป็นอย่างเดียวคือวันแหวันแหไม่เป็น
เอามาขออนุญาตขออนุญาตขออนุญาต
อ่ะ cheers
ชนน้ำชากันหน่อย
ค่ะ
อ่า